ระยองวันนี้ทางผู้ว่าก็ออกมาแถลงสถานการณ์โควิด -19 ว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น 11 คนยังคงเป็นเลข 2 หลักอยู่นะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ยอดของที่จังหวัดระยองเนี่ยสะสมทั้งหมดแล้วนะคะ520 คนและเสียชีวิต 1 คนค่ะ 520 คนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ กว่าครึ่งนะคะพบในพื้นที่อำเภอเมืองระยอง แล้วก็มีความเชื่อมโยงกับบ่อนการพนัน แล้วก็ยังพบว่ามีกลุ่มเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังอีก 2,428 คนยังไม่สามารถคาดเดาได้นะคะว่าจะสามารถหยุดการระบาดในพื้นที่ระยองเมื่อไหร่ก็ตอนนี้ต้องขอความร่วมมืออย่างเดียวเลยนะคะว่า อย่าละเลยนะต้องเข้มงวดกันอยู่อย่ากาดตกนะคะโดยเฉพาะนักพนันที่มีรายงานว่ายังคงมีการลักลอบไปเล่นการพนันตามบ้านเรือนตามพื้นที่สวนก็มีนะคะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยปิดบ่อนพนันที่บขส.ระยองเก่าไปนะคือปิดที่เก่าไปแล้วไปเปิดที่ใหม่กันแทนนะคะถ้าใคร รู้นะมีเบาะแสนะคะก็สามารถแจ้งมาได้ที่ 191 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะตอนนี้มีคำสั่งห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวเด็ดขาดด้วยนะคะแล้วก็แจ้งให้คนที่เคยเข้าไปเที่ยวในโรงเบียร์ป๋าแดงที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่ 24-31 ธันวาคมให้รีบไปรายงานตัวต่อทางสาธารณสุขใกล้บ้านด่วนเพื่อคัดกรองหาเชื้อโควิด -19 ค่ะ
ก็มีข่าวสารนะครับว่าหลังจากเราปิด ที่เล่นการพนันที่บกส.ไป ก็กลับไป แยกไปเล่นกันตามบ้านนะครับซึ่งท่านก็เป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ท่านไปแยกไปเล่นกัน กระจายไปเล่นกันก็ยิ่งเป็นการแพร่กระจายเชื้อไปอีก เพราะฉะนั้นก็ เตือนกันนะครับแล้วก็ ฝากพี่น้องชาวระยองนะครับช่วยกันแจ้งเบาะแสว่าตรงไหนที่ยังมีเราจะได้ไปดำเนินการ
ที่ชลบุรีเองก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันวันนี้นะคะเพราะว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอีก 20 คนรวมเป็น 587 คนค่ะผู้ติดเชื้อรายใหม่ 20 คนนี้นะคะแบ่งเป็นพบในพื้นที่อำเภอศรีราชา 18 คนนะคะแล้วก็มีข้อมูลเชื่อมโยงกับโรงเบียร์ 90 จำนวน 8 คนร้านหนูไม่ดื้ออันนี้ชื่อร้านนะคุณผู้ชม 4 คนนะคะสัมผัสผู้ติดเชื้อจากบ่อน 1 คนอยู่ระหว่างการสอบสวน 7 คนพบในพื้นที่สัตหีบ 1 คนเชื่อมโยงกับ โรงเบียร์ 90 ด้วยนะคะแล้วก็ยังพบในอำเภอพนัสนิคม 1 คนมีประวัติสัมผัสกับคนระยองค่ะส่วนวันนี้ประเด็นใหญ่นะคะที่คนตกอก